ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเปิดเผยว่าภายในสัปดาห์นี้จะทราบผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ในคดีฆาตกรรมนักธุรกิจชาวสเปนนะครับขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุว่ามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดขณะที่ผู้ต้องหาเข้าไปซื้อสิ่งของบางอย่างเพื่อนำมาใช้ในการก่อเหตุครับ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าตำรวจมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดจากร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแห่งหนึ่งว่าพบนายอาตูเซการาปินเซปเข้าไปซื้อสิ่งของแต่ตำรวจขอไม่เปิดเผยรายละเอียด ส่วนกรณีสื่อสเปนเผยแพร่ข่าวว่านายอาตูให้การซัดทอดว่าบุคคลอื่นเป็นผู้ลงมือฆ่านายดาบิดนั้นยังไม่ทราบเรื่องและไม่ทราบด้วยว่านายอาตูไปให้สัมภาษณ์สถานที่ใดเนื่องจากผู้ต้องหาอยู่ในความควบคุมของตำรวจตลอด 48 ชั่วโมงหลังมีการส่งตัวมาจากกัมพูชาขณะเดียวกันตำรวจยังได้ประสานขอข้อมูลกับทางการสเปนด้วยว่านายอาตูมีประวัติการถูกดำเนินคดีหรือเกี่ยวข้องกับเหตุอาชญากรรม
เราก็ต้องติดตามพยานหลักฐานต่อไปนะครับซึ่งยังมีอีกหลายจุดอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ไปดูที่โฮมาร์ทพวกนี้เราก็ได้พบรูปอาตูเข้าไปซื้อของอยู่ นะครับ
ซื้อนี่ลักษณะซื้อเป็นอุปกรณ์ของการที่เกี่ยวข้องกับคดี
คือเห็นใน CCTV ว่าไปเดินซื้อของอยู่นั่นแต่ยังไม่รู้รายละเอียดว่าซื้ออะไรบ้างนะครับ
การลงมือฆ่านายดาบิดนั้นยังไม่ทราบเรื่องแล้วก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกผู้บัญชาการสำนักการพิสูจน์หลักฐานตำรวจก็มีการเปิดเผยว่าผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จากการตรวจสอบ DNA ที่เกิดเหตุทั้ง3แห่งบ้านพักในซอยรามคำแหง174คอนโดมิเนียมย่านพระราม 9และคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจสอบแล้วก็คาดว่าในสัปดาห์นี้จะทราบผลที่ชัดเจนครับ ขณะที่พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางยืนยันว่าได้ผล DNA มนุษย์3คนเป็นผู้ชาย2คนและผู้หญิง1คนจากบ้านพักย่านรามคำแหงซึ่งเป็นส่วนที่เก็บได้จากก้นบุหรี่และต้องรอการเทียบเคียง DNA ของผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิตว่าจะมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ส่วนการเก็บหลักฐานที่ตู้แช่แข็งและอ่างอาบน้ำรอบที่2รวมทั้งรถจักรยานยนต์ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจพิสูจน์ว่ามี DNA ก่อนนำที่จะมาเทียบเคียงกับผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิตอีกครั้งครับ